ลง YouTube อยู่ได้ถ่ายลงถ่าย
น้ำซุปเฮาครับผมพี่น้อง
เราลงใน YouTube นี่
น้ำซุปนี่สิเป็นหัวปลาแล้วก็
ซุปตะไคร้เบิ่ง
แล้วก็ หัวปลาแล้วก็ไอ้ก้างก้างปลานะก้างปลาค่อนะพี่น้องครับ หม้อข้าวเฮาก็อยู่ทั้งลุ่มเนี่ยครับผมพี่น้อง อ่า คลิปนี้ต่อจากคลิปที่ผมไปเจิมแหมาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวป้าลายบ่ครับ
วันเดียวได้ห้าหกโลพุ่นแล้วครับผม
ปลาค่อใหญ่ว่ะ
ทันลองเฮาเด้อครับผมพี่น้องครับ
โอ้คือจะเฮ็ดกินดีแฮงเว้ย สูตรต้มน้ำซุปเพิ่นแม่
น้ำซุปผมมันสิมีน้ำปลาแดกแล้วก็พวกก้าง หัวปลาค่อเด้อพี่น้องเด้อ ต้มใส่ไอ้ ยอดใบม่อน
แม่นบ่
รับรองว่า จ้วยๆเลยนะ
เออ
เดี๋ยวรอมดแดงตอนเฮาปรุงเนาะ
ครับ
ไปเองเนาะ
มดแดง
สิมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าใส่โทรศัพท์ แบตกล่องหมด
น้ำบกจักเทื่อ
อู้หลายเทื่อแล้วแฮงแฮงบกแฮงดีตัว
เห็นบ่เฮ็ดดิ
ครับ
มันสิมันสิเข้มข้นเลยบ่
ครับเข้มข้นเลย ครับผม บ่เอกเฮาสิตำข่าเด้อพี่น้องเด้อ
ตำข่า ตำข่ากับตะไคร้ครับ
ข่ากับตะไคร้ข่าข่าข่าเผาเด้พี่น้องเด้อ
ครับเผา
ใส่ลงไป
พอดี
เดี๋ยวเอาเคียงออกก่อนครับผม
เกี่ยวกันบ่ เอาเอาเอา ตำตำตำ ตำมันเป็นยังครับ
ตำให้มันละเอียดครับ
ตำให้มันละเอียดเนาะ
ครับ
เอาละ
อันเสือตัวนี้เขาถามแปดร้อยเจ้าคือบ่ขาย
มันมีความหมายทั้งทั้งใจทั้งจิตใจนะครับ
เออมันมีมูลค่าทางจิตใจเพิ่น
มูลค่าทางจิตใจ
เพิ่นเลยบ่ขายเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้สาวผู้สาวซื้อของ
ผู้สาวใดทางใด
ผู้สาวทั้งทั้งสกล
โมเมนต์แม่น้องเอฟ โมเมนต์แม่น้องเอฟแม่นบ่
แม่น้องเอ็ดครับ
โอ้ยเนี่ย
ผู้สาวผู้สาวบ่ทันเฒ่านี่แหละ ว่า
แซ่บๆที่จริงเนี่ย
ตัวเดียวโคโล
มันต้องเฮ็ดกินอยู่อยู่ข้างสระพุ่นได้บ่
แม่แม่ครับมันยัง จวดเลยในบรรยากาศเลย
แต่ว่าเฮามันจังหวะเฮาบ่บ่บ่อันนี้กัน
จังว่าบ่บ่ปากัน
อืม เดี๋ยวสิสูบให้พี่น้องได้เบิ่งในแง่งอีกอยู่ดอกรอบหนึงเพราะว่าแม่เฒ่าเราอยากสูบอยู่สานั่นสาหน่อยๆหวานลงบาทเดียวปลาค่อ ใส่โล
เออ
สี่โต
พวก
เอ้ยเจ้า
ข่าวนั่นเด้อควรมาบ่ได้กินมันเด้อ
นั่นติจังหวะ
สูบสูบเลยแต่ว่าพี่ไก่ว่าเขาไปลงปลาปลาคออะไร
โอ้ยปลาค่อสานั่นมันมันมันเอาแต่ว่าเสียที่แต่ว่ามันสาหน่อยโพด
สาหน่อย
สามันน้อย
เห็นบ่ครับบ่ได้ควรบ้านไปตัวถีบตัวแดด
อืม
มาปีนี้มันก็บ่ค่อยหลาย
ครับ
บ่หลายปานใดเอาโอเคแล้ว
เดี๋ยวเราตำเครื่องเตรียมไว้เนี่ยไอ้เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้วทาเถ้าแก่
ถ้าแก้วพวก เครื่องหอมเครื่องหยังเครื่องหลามมาใส่
เครื่องเครื่องลาบมาครับผม
ครับ พ่อแบ่งไปใส่พ่อแบ่ง
ลุงแบงเราติดงาน
ฮะ
ติดงาน
บาดตาแล้วเจ้าบาดตาแล้วอันนี้ บาดตาแล้วพอมาเด้อพอมาเด้อ
เออเนาะ เพิ่นว่าถ่าในเด้อเพิ่นว่า
ตาเด้อนั่นโอ
เออ้
ย
ฝนก็สิตกถ่าบ่ได้แล้วนะก็สิแบ่งไว้ให้อยู่ดอก
คนเลยตัวฟ้า ฟ้าห้องอะไรนี่
ครับ
โอ้โอ้โอ้
โทรศัพท์มันสิออกสั่นๆแหน่เด้อครับผมว่ากันสั่นบ่ค่อยดีปานใดโทรศัพท์
แม่นบ่แม่นมือคนสั่นบ่ครับ เออ
เมืองติล่ะพี่น้องเอ้ยลมก็มาได้บาด
เดี๋ยวคือแม่นเพียครับ
ฮะ
ไม่แม่นเพียหรือแม่นหยังนี่ครับคือคือน้ำเพียแท้ครับ
โมเมนต์พี่อะเด้ครับ บ่บ่แม่นครับ
<laughs> ยังล่ะ
สีมันไหซื่อๆ สีมันไหน้ำปลาแดก
เออปลาแดก
ต้มใส่ใบมอน
โอ้ต้มใส่สมุนไพรยังคักเลย
ครับผม
เฮ้ยมาเลยมาเลยโอเคมา
นะเถ้าแก่เฮาก็มาครับผม
มาเลยมาเลย
มาแล้ว
เออ
เถ้าแก่ได้ยังครับ
โอ้ยหมดแดงครับ
โมเมนต์โจได้เจอบ่ครับ
หมดแดงหมดแดง โอ้ยแต่ว่าการเตรียมเสร็จเกิดเหรอ
เออจั่วแห้งจั่วแห้ง
บ่กัดหามตัวมื้อนี้
โอเคโอเค
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
กันบ่ครับกันบ่ พอดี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 
เอาละครับผม
พอดี มาขันมะแดงนะครับน้องท่าน
ครับผม
ขันมะแดงใส่ยังครับ
แห้งมันฝืนนะครับ
ขันมะแดงขึ้นฟืนเลย มะแดงฟืนอะไรนี่ ผมบอกจะด้นแหละเนาะ โอ้
ครับ
เอาแบบสดๆเลยครับ
สดๆเลยสดๆเลย สดจากไหลเลยครับ
เหนือปลาคอเฮาครับ
เหนือปลาคอ
ครับ
กัดใส่ยังครับ
มันจะมีปลาค่อปลาดุกแหน่ผสมกัน เดี๋ยวเราสิคั่นใส่มดแดงก่อนเลยอันดับแรก
เนี่ย
มันสิหนีมดแดงมันสิหนีก่อน
มันทีนี้มันฟื้นแล้วเนาะ ถ้าแกถ้าแกเราไปเอามาเอาหัน
ใส่ร้ายผสมแห้งหมด ได้ก่อนแค่
แห้งสมแซ่บ น้องว่าการทำเลยครับ
กัดคอ
เอาเอาเอา ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับคนกันไม่เข้ากัน เฮ้ยยะ
นี่ถ้าก้อยกินข้างซ้านี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปสูบอีกทีดอกพี่น้อง
ชูบุได้ครับ
มีไงเราอยากอยาก
จะได้บอก เอฟซีมานะ
อยากให้สูบอยู่
เออนอกจากแกเนาะ เอฟซีมานำเนาะมากินด้วยกันเนาะก็จะเสียบเลยนี่เนาะ
ฟังบอเลยแล้ว
เออกินปลาบอเลย
อ๋อกินปลากินปลากินปลาล่ะกินปลาฟังบอกินฟังบอเนาะ
กินปลากินปลา เออ <laughs> สุดยอดเลยแหละ
ผมว่าซ้ำนี่ผมผมว่าซ้ำนี่ก็สมเลยนะประมาณ
มาเด้อ โทษแล้วบ่ ซีมึงจะครับซีมึงซีมึง
โอเค
ซีมึง
ต่อไปเราก็ใส่นี่ครับ
ใส่ ตะไคร้
ตะไคร้เมื่อแต่ตั้งไว้จนแห้ง
ต้องจนแห้ง
ตะไคร้กับไอ้คาคาเผา
ดมแห้ง ข้าวเผา
ครับผมใส่ลงไปเลย
ใส่เข้าไป
น้ำปลาแดกเฮา
ปลาแดก
ตุน
ตุนอย่างดี
ตุนใส่ไอ้ใบมอนเด้อพี่น้องเด้อ
จากน้ำเตี้ยกระทะเลยซ้ำนี่เนาะ
ครับ
เบ้ยไม่แห้งเลยซ้ำนี่ครับ
เอาเอาเกี่ยวดิ
เกี่ยว
เกี่ยวมัน เห็นมันคือขนมครับว่ะ
บ่แม่นดอก
ทำไปก่อนนะ
เฒ่าแก่มาสาโหดเขาเขาตาเจ้าแก่น้ำจนบกเบิด
เอาเกี่ยวเกี่ยวเสียเลยเลยครับ
อ่า
เออมันเกี่ยวระยะเวลานี่เหรอ
ถ้าเฒ่าแก่จะน้ำบกเบิดดอก เอาเอาแซ่บๆพี่น้องมาเด้อเด้อ เอากินสมรสรสสมออกมาแล้ว บ่แม่นรสเข้มเด้อพี่น้องเด้ออย่าซื้อเด้อ บ่แม่นรสเข้มคือบ่แพงไหน
รสสม
รสนี้รสสม หาซื้อบ่ได้ซื้อในบ่แดงครับ รสสมรสสมรสสม
ระวังเด้อลงไปทาง
ระวังเด้อระวังเด้อไงเสียตาได้ไม่ยังล่มเลย
แต่ว่าโมเดลลงแล้วมันสิได้บ่ล่ะครับ โมเดลลง
กินไหนครับกินไหนครับ ถ้าบ่ลำลงกินกินบ่ได้เด้อบ่คัดกินบ่ได้
ครับผม
ทดสอบเลยครับจัดไปเลยครับเออ โอ้ยย่างคักเลยพี่น้องเลย ผงนัวลงไป
ผงนัวลงไปครับ
เออ
น้อยๆแซ่บน้อยแซ่บหลาย
แม่นครับแม่นแม่น คั่นเข้าไปกัน หอมกลิ่นข้าวคั่วครับ เอาละแดงแล้ว ใส่หมดแดงแล้ว น้ำปลาลงไป
น้ำปลานิดนึงครับ
น้ำปลานิดนึง สองลิตรครับ
สองนิด
ขันอีกคือเก่านี่ละ ตัวเลยพี่น้องเอ้ยหอมแห้ง
เลยครับ
ใส่เลย หอมลงไป เออ หอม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  ลมมาแล้วลมมาแล้ว ผมบ่อยากยังดอกพี่น้องเอ้ยผมอยากแต่สำนักงานคนนี้แหละครับ เอาถึงวิธีวิธีการชิมแล้วครับชิมแล้ว ชิมมึงชิมมึง เอาอย่าง จวด
ผมหมดแดงมากก่อนเลย
หมูแดงมาก่อนเลย
จวดแล้วจวดแล้วจวดแล้ว
จวดแล้วจวดแล้ว
ครับ
เออ วันนี้เขาบ่มีตั๊กแตนทอดบ่ครับ
มีแต่ตั๊กแตนสด
อุ้ยลมมาแห้งคักบ่เถอะดิ ไงครับ โอ้
เดี๋ยวให้เฒ่าแก่ที่มึง
เฒ่าแก่ซิมึง เฒ่าแก่ว่าจะว่าขาดตั๊กแตนแล้ว
จะกินไหนบ่ล่ะครับมดแดงมันลงเลย
หมูแดงลงแล้ว ลองลองกินมั้งครับ เออ จวด เป็นไรครับ อู้อู้กล่องสั้นลมแห้ง
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
ไปป้าบ้านเฮาเนาะ
แม่นบ่
ไปอีสานเนาะ
เออ
เดี๋ยวใส่มดแดงเนาะ
ครับ
โอ้ของแซ่บ
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวให้เฒ่าแก่ที่มึง
เฒ่าแก่ซิมึง เฒ่าแก่ว่าจะว่าขาดตั๊กแตนแล้ว
จะกินไหนบ่ล่ะครับมดแดงมันลงเลย
หมูแดงลงแล้ว ลองลองกินมั้งครับ เออ จวด เป็นไรครับ อู้อู้กล่องสั้นลมแห้ง
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
ก้อยปลาบ้านเฮาเนาะ
แม่นบ่
ก้อยปลาอีสานเนาะ
เออ
สุดยอดใส่มดแดงเนาะ
ครับ
โอ้ของแซ่บเลย
สุดยอดสุดยอด
บ่แซ่บก็ลองไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยปลาค่อบ้านเฮา ใส่มดแดงขันๆหรือว่าสุดยอดเลย
เออ
แซ่บเป็นแซ่บเลย ร้านบ้านเฮา
บวช มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ
อ่าครับผมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอตักไปให้ลุงแบ่งก่อน จังหน่อย
โอ้ยบาวบอดกระเทยเครื่องหนึงบ่ <laughs> บาวบอดบาวบอด โอ้ ครับครับ
เอ้าจ่าเอส
เดี๋ยวมาอืม
เดี๋ยวนำก่อนเลย <laughs> มีนิ้วโป้
นี่
มีนิ้วโป้อีก
สวัสดีก็แซ่บแล้ว
วิตามินซีสูง
สุดยอดแฮะ นี่เผ็ดที่นอ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บแต่แต่ไม่ได้ทอด
ตักแตนสดเอ้ยตักแตนแห้งตักแตนแห้ง
แต่แต่แห้ง
อืม
เอาตัวใหญ่เลย
เอาตัวเดียว ตัวนี้
อืม
เออ เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อืม อร่อยเลย
เดือดจวด
เอาแบ่งไว้ให้ลุงแบ่งแล้วล่ะ
อืม
ปลาบ้านเฮาเจ็บเสียบเนาะ
แซ่บเลย
แค่คอใหญ่ตัวเดียวได้นี่ เดี๋ยวผมขอจัดตั๊กแตนสดครับผม ตั๊กแตนสด ฮึบ อืม หอม
ไอ้ทอดบ่บ่เผ็ดเนี่ย
อืม
ถ้าทอดคือเผ็ดคัก ทอดบ่เผ็ด ทอดเผ็ดแห้งไหม
อืม
หนูดังหินหินหิน
ครับลองมาอยู่ครับ
เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว เอาเนี่ยออกรีดเลยเหมือนกัน
เนี่ยว่ามันเสียลองไปเลยครับ
เออ เยอะเยอะเยอะ
เอาอีกให้ดอกว่า
เออ ผมไปกินตั๊กแตนนะครับ กินตั๊กแตนนะครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
แค่ห้านาทีครับ โอ้ตัวเดียว
บ่เอกจัดตั๊กแตนไปหาน้ำเลยเหรอ
ตั๊กแตนกินแล้วไฟออกปาก
อืม
ไม่อยากแล่เลย
อืม ข้าวเลยครับให้เกข้าวเลย
ว่า
ตัวนี้เพชรกลัวตะกะแตนถอด เพชรกลัวตะกะแตนโอ้เหือแตกเลยครับ ไปถอดมาถอดไหนแต่ว่ากินสดๆนี่
อืม
ก็สีเลย
มันเป็นท่านถือความร้อนเลย
นี่ค่ะ ออกของออกหอดหูเลย ผมเรียกกล้วยเนี่ย
ฮึบ
อืม ครับ เป็นไง แซ่บครับ แซ่บแซ่บ แซ่บเผ็ด ตะกะแตนทดนี่เหรอ เออทำไมไม่ได้ทอด ตัวเนี้ย หูเลย ทอดถ้วยแล้วเนาะ
เป็นยังไงครับ
แซ่บแล้วเนาะ
เข้าแบ่งไว้แล้วเรียบร้อย
ลุงแบงเขาแบ่งไว้แล้วละ
แบ่งไว้แล้วเด้อลุงแบ่งเอ้ย
ผ่านแห้งลุงแบงผ่านแห้ง
เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นอยู่ สำหรับคลิปนี้ เฮาปิดแบบใหม่เนาะ
ครับฮัปปี้เดือนใหม่ครับ
แบบได้ครับ
ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
บ๊ายบาย ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อพี่น้องว่าสิเป็นคลิปหยัง
เนี่ยส่งจูบ่ได้บ่
<laughs>